สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA REEL FISHING GARAGE นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับ ตัวนี้รอก Daiwa นะครับเป็นตระกูล SEABORG นะครับเป็นเบอร์ 500 mj นะครับเป็นตัวนี้เป็นระบบน้ำมัน Maxsil นะครับเป็นรอกไฟฟ้าขนาดกลางนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คนะครับมีลูกปืน one way นะครับลูกปืนการตีกลับเสียหายนะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับ จุดแรกนะครับ ตัวแขนมือหมุนนะครับ ตัว knob นะครับเป็นลูกปืนตัวนี้เป็นบูทนะครับหมุนลื่นปกติดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวเสาแกนมือหมุนนะครับเป็นสแตนเลสนะครับตัวเกลียวเสาปรับเบรกได้ปกติดีนะครับ ตัวเกลียวอยู่ในสภาพสมบูรณ์ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับมีทั้งหมดค่อนข้างหลายแผ่นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับใส่จาระบี smooth drag ให้เรียบร้อยนะครับเบรกไหลเนียนดีแล้วก็ค่อนข้างหนักมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ส่วนระบบการตีกลับนะครับลูกปืน one way anti reverse นะครับ เสียหายเลยนะครับเพราะว่าเกิดจากความร้อนของมอเตอร์นะครับทำให้ลูกปืน one way ตัวละลายเลยนะครับตรงจุดนี้เปลี่ยนลูกปืนให้เรียบร้อยนะครับของแท้ของ Daiwa ให้เรียบร้อยนะครับตรงงานตรงรุ่นของเขานะครับ ส่วนระบบการตีกลับอีกหนึ่งชั้นนะครับเป็นระบบหัวนกกระจอกนะครับช่วย safety ระบบการตีกลับอีกหนึ่งจุดนะครับ จุดต่อมาระบบตัวแผง ตัวหน้าจอดิจิตอลนะครับตัวมาตราวัดนะครับขึ้นปกติดีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเป็นคลิปวิดีโอนะครับทำงานนะครับ ตัวเลขวิ่งปกตินะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์ใช้ รู้สึกว่ามีสึกหรอค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเลยส่งผลให้เวลาใช้งานหนักๆอาจจะมีความร้อนสะสมสูงนะครับเลยส่งผลให้ ตัวลูกปืน one way ที่แจ้งไปนะครับสึกหรอนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะมันมีผงถ่านนะครับที่ตัวทุ่นมอเตอร์ค่อนข้างเยอะนะครับเลย ตรงนี้ใช้งานได้ปกติดีแล้วนะครับส่วนจุดต่อมาระบบเฟืองทดระบบสุริยะนะครับตรงแกน spool ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับมาทีแรกมีจาระบีนะครับค่อนข้างดำนะครับเสื่อมสภาพแล้วนะครับถอดล้างให้ทุกจุดนะครับเฟืองอะไหล่ค่อนข้าง ซับซ้อนหลายชิ้นนะครับ ตรงจุดนี้ทำงานได้ปกติแล้วนะครับส่วนตัว เกียร์สายเฟืองตัวหนอนเขาไฟนะครับมาทีแรกก็จาระบีเสื่อมสภาพเช่นกันนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ทำงานได้ปกติดีแล้วนะครับส่วนชุดยก free spool นะครับทำงาน ได้ปกติดีแล้วนะครับ เดี๋ยวส่วนตัวมอเตอร์นะครับทำงานได้ปกติดีนะครับ อันนี้รอบต่ำนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรอบสูงนะครับ รอบสูง ทำงานสูงสุดนะครับ อันนี้ทำงาน 20% นะครับสำหรับตัวคันเร่งสวิตช์ไฟฟ้าทำงานได้ปกติดีนะครับ ส่วนตัวหน้าจอก็หมุน ทำงานได้ปกตินะครับตัว แผงหน้าจอ ตรงนี้แรงโหลดนะครับ ส่วนตัวขั้วถ่านนะครับ เริ่มสึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับเลยส่งผลน่าจะให้ทำให้ตัวมอเตอร์ค่อนข้างมีความร้อนสูงนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับ เรียบร้อยดีครับ ส่งงานครับ